ร้อนไหมครับพี่ชาย
ร้อนครับร้อนครับ
เดี๋ยวพัดให้
หนาวเลยครับ
เย็นยังฮอฟ
เย็นแล้วครับ
อยากเย็นก็แค่เปิดพัดลม
ครับ
แต่ถ้าอยากเป็นแฟนผม ก็แค่เปิดใจ
จุดคนนี้จุด ทำหน้า ทำไมพิมพ์แต่จุดเนี่ยแต่พี่เป็นคนเปิดใจไม่เป็นนะดิ
งานเปิดแค่พัดลมพอ
หยอกเล่นหยอกเล่น ครับครับ
งง
งงลาย
ไม่รู้อ่ะ
อ้าวเหงาเวอร์
เฮ้ยคนเวลตัน มีโจรสลัดไม้
เจ้าหมอนี่มาเด้ พัดลม ปุ๊บปุ๊บปุ๊บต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 บปุ๊บปุ๊บ นี่ไง ปุ๊บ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 ตาย
ตายน้อง
<laughs> เปิดอีกแล้ว เดี๋ยวเราจะให้คนนี้จัดการดิ เอาเลยผลแสง เอา ผลแสงน่ะ ตึงกว่าแมกมา ปุ๊บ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  พุ่งไป เอ้ยมองไม่เห็น ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บอย่า พัดลมข้าง เฮ้ยอ้าว เพื่อนเราเปิด PVP แล้วครับ แต่ว่าเพื่อนเราเหมือนจะไม่ไหวแฮะ เพื่อนเราโดนไล่ล่าครับ ฮึบเพื่อนเราตาย
ใจเย็นเจ้าโจรสลัด เดี๋ยวพัดให้เย็น
เกิน จะข้ามคือ
ข้ามไปไหน
จะบ้าจะบ้า
อ๋อ
พิมพ์ผิด พี่เป็นคนดังปะเนี่ย ดังแค่ไหนทำไมผมไม่รู้จัก ร้อน ร้อนจังเลย เย็นขึ้นละ
อยากเย็นกว่านี้ลงไปว่ายในทะเล
เค เอ็นดูพัดลมอ่ะผอมเกิน
ใครจะอ้วนเหมือนเธอล่ะ หยอกหยอก
อ้าวอ้าวเย็นเกินเกือบตายเลย เกินปุย ไม่เย็นเกินตั้น เย็นเกินต้าน
แต่เธอเป็นตาย่านเกินไป
ฮ่าฮ่าฮ่าโห เกินปุย น้อย
นอน
อ้าว น้อยมาก
ทำมา
ผมไม่ได้น่ากลัวสักหน่อย
ร้อนไหมครับพี่
จำพิมพ์มั่วทำไมเนี่ย
แปลว่าอะไรครับพี่
ตึ๊ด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 คานาซาซาไร แลกผลกัน
พรุ่งนี้เดี๋ยวเราส่งผลให้ตี 9เจอกัน
<laughs> ตี 9ตีอะไรนะ
โอเคไหม
โอเค
900
ค่าเราทำไม
9เท่ากับ00
ตี 9เหรอตี 9ก็คือ9โมงไง ไอ้บ่รู้จัก
อัมชอ
ขอโทษ9โมงเช้าเหรอ
คนนี้ก็คิดเหมือนเรา ใช่
เฮ้ยใช่วะเราขอผลอะไร ขอผล
เฮ้ยใครใช้ผลพัดลมเหมือนเรา อ้าวคนที่ขอผลนะ
เนี่ยผลนี้มันตึงอยู่แล้วนายไม่ต้องขอหรอก
ผลพัดลมก็ตึงนะ
ผลนั้นเราใช้อยู่เก็บเงินส่งผลเองสิเลเวลไม่พอ
เลเวลไม่พอเดี๋ยวเวล200
เราก็ไม่มีเงินใครอยากได้ผล
นินดอนนะ
เลเรา
เฮ้ยคนนี้จะให้ผลแล้วครับ เฮ้ยโอ้โห
เราเอาไปเลย เราใช้ผลพระเอก
ผลพระเอก
อ๋อ ผลยางผลยาง ผลอะไรอ่ะแต่ ผลยางของลูฟี่ กิโล ขอมันถึงไม่ได้แล้วต้องไปอยู่โลก2
ขอค่าหน่อย
ก็นายเอาออกมาจากกระเป๋าถ้าเกิดสุ่มจริงๆมันจะทิ้งได้นายเวลอะไร
200
ให้ค่าเอาเลเวล201 200คนนี้ไม่น่าจะใช่ เลเวล201
เปิด PVP
PVP เปิดแล้วครับ สองคนนี้ทำอะไร อ้าวอาละวาด เรา55
มีคนอาละวาด
มีคนใช้เผ่ากระต่ายแล้วเราก็จะตายด้วย
มาเอาปลอ
ถ้าจะเปลี่ยนเผ่าทำไงล่ะอีหยัง คืออะไร
ไปโลกสองก่อน
โอเคเราจะรีบฟาร์มนะ
โซโซ
เราขอ ผล OT เหรอ
<laughs> ผล OT คืออะไรวะ
ผลโมจิเหรอ
อ๋อผลโมจิ เดี๋ยวตอนแรกคนนี้โชว์ผลจรวด สรุป เขาสุ่มได้ผลอะไร
ดวลกันไม่หนีผลน้ำ
PVP
เอามา
ผลหนามก็อยากได้อะ
เราขอ แข่งกันเปล่าใครอยู่รอดคนนั้นชนะ
อยู่รอดอยู่รอดจากอะไรเนี่ย เอาผลให้เพื่อนเร็ว
เย่เย่อ้าวได้แล้วผลน้ำ ดวลกันไม่หนี
ขอโทษนะเพื่อน ร้อนไหมครับพี่
ร้อนร้อน
เดี๋ยวผมพัดให้
เย็นละ
แอร์กับพัดลมพี่ชอบอะไรครับ
พัดลม
โอเคเดี๋ยวสุ่มผลให้
แต่ว่าเองมีผลไหม
นี่ไงกำลังไปสุ่มเป็นพัดลมแล้วจะได้ผลเท เฮ้ยโอ้ ผลเควก
อ่ะ เก็บว่ะ ไม่กินด้วย ทำไมเองเป็นพัดลม
เพราะผมไม่ใช่แอร์ก็เลย take care ใครไม่ได้
ยังไม่เก็บอีก แล้วเปิด PVP ทำไมเนี่ย
เปิด PVP ทำไม
แล้วโชว์ผล อ๋อพี่ต้องการแบบนี้ใช่ไหม ปึ๊บพี่ต้องการแบบนี้เหรอ เขาเก็บไม่เป็น
กินเลยกินเลย
ตอนนี้มีคนเวลประมาณ 2,400 นะ ถ้าอยู่ๆเขาวิ่งมาล่ะก็ กินไม่ได้ มีคนเวล 2,600 นะ <laughs> ตรงนี้เริ่มไม่ปลอดภัยแล้วนะนาย
กินไม่ได้ก็เก็บไว้
ข้ามีผลมาป่าอยู่แต่ว่าวางไม่ได้ ผลมาป่าคือผลไหน
ไหน
bloxfruits มีผลมาป่าแล้วเหรอ ไม่มีพูดเล่น
นอน
เฮ้ย หมอนี่ เฮ้ยอ้าว <laughs> ทำไมตัว เรืองแสง
ร้อนไหมครับพี่ชาย
ใช้ผลเหมือนกันด้วย ร้อนคะ
เดี๋ยวพัดให้
เคคนนี้ก็ไม่เปิด PVP อีกแล้ว อ๋อขอผลน้อยคะ
เราเพิ่งสุ่มไปผลเธอก็ตึงนะ
เพื่อนหน่อยคะ โชว์
อยากเป็นเพื่อนกับพัดลมเหรอ
ไปกันคะ
ไปไหนคะ
ใช้คะตามมา โอ้โหเรือนี้ โอเคปะ เดี๋ยวนี้ทำไมทำ จับพวงมาลัยดีจังวะ เพิ่งจะสังเกตดูดิ ปกติมันไม่ได้จับแบบนี้ไม่ใช่เหรอ เขาจะไปเกาะไหนครับ เขาน่าจะเกาะบากี้หรือเปล่าเวล37ต้องเวล60โน่น
ตรงนี้ต้องเวล60
หนูเลเวล37ค่ะ
แล้วมาทำไมก่อนนี้
มานี <laughs> คนนี้นี่น่าจะมั่วนิ่มอะ เรือน้อยคะเรือใหญ่ไปเลย ปึ๊บ อ้าว เอาเรือนี้ออก ปึ๊บนี่
เรือใหญ่ไปเลย
โอ้ เกาะบากี้เนี่ยเวล30เราไม่รับ quest
รับ quest ด้วยเวลาฟาร์ม
ตา โอเคคะ ปึ๊บ <laughs> ไหวปะเนี่ย ใช้ปืน ใช้หมัดไม่ก็ใช้ผลก็ได้
ใช้หมัดต่อยเลย
<laughs> ดูเขายิงดิยิงมันจะตายตอนไหนปะเนี่ย ใช้คะ
อัพสเตย์อะไรมา
<laughs> เรามายิงบอสนะวะ มัวแต่พิมพ์บอสคะ อ่ะเหลือให้เท่านี้ฆ่าได้ปะ ปึ๊บโดนบอสต่อย <laughs> ปึ๊บโอเคเวลแมป ขอให้เธอโชคดีนะ โอเคครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับพัดลมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน
ร้อนร้อน